ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะขอนำเสนอ วิบากกรรมที่ติดตัวมาของคนแต่ละวันเกิด เปลี่ยนดวงซวยให้เป็นคนดวงดีด้วยการแก้เคล็ด คำโบราณที่เขาบอกกันไว้ว่าเราทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่มีกรรมติดตัวมาตั้งแต่เกิด ซึ่งกรรมที่เราเจอนั้นต่างก็มาในรูปแบบของความลำบาก ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ปัญหาหน้าที่การงานการเงิน ด้านความรัก เจออุปสรรคต่างๆเข้ามามากมาย ก็ล้วนแล้วแต่บุญกรรมวาสนาที่ติดตัวเรามาทั้งสิ้น สำหรับใครที่ประสบปัญหาดังกล่าว และกำลังหาทางแก้ไข วันนี้เรามีเคล็ดลับ การแก้เคล็ดตามตำราวิบากกรรมที่ติดตัวมาของคนแต่ละวันเกิดมาฝากกัน ลองไปทำตามวิธีนี้กันดู รับรองว่าจะช่วยให้คุณรู้สึกดี มีชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมทั้งสามารถตัดสินใจและแก้ปัญหาต่างๆได้ เรามาเริ่มจากท่านที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นคนใจใหญ่ รักพวกพ้องกตัญญู และชอบคิดเรื่องบุญคุณอยู่เสมอ คิดถึงความมั่นคงจนเหมือนเป็นคนเครียด และคิดมาก ไม่ชอบการโดนเอาเปรียบ เป็นคนตรงๆ บางครั้งดูเหมือนจะถือตัวสักนิด สำหรับกรรมที่ติดตัวมักจะทำบุญคนไม่ค่อยขึ้น ในช่วงวัยเด็กลำบาก และเมื่อโตขึ้นนั้นก็ต้องเจอกับปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับบริวาร จึงทำให้เหตุที่มานั้นเกี่ยวข้องกับการเงินด้วย เป็นคนชอบเชื่อคนง่าย ไว้ใจคน ชอบช่วยเหลือ ในเกณฑ์ดวงท่านจะต้องเจอปัญหากับเรื่องคนอื่น การแก้ไขกรรมให้ทำบุญด้วยเทียน หลอดไฟ น้ำมัน แว่นตา ทำบุญกับพระ หรือบริจาคช่วยเรื่องทำขาเทียม บ้านคนพิการ เติมน้ำมันตะเกียง หาพระประจำตัวไหว้จะช่วยลดกรรมได้ดี ท่านที่เกิดวันจันทร์ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนลังเลในการกระทำ ขี้น้อยใจ ขี้งอน ชอบใจอ่อน ชอบทำอะไรแบบเปิดเผย จึงทำให้คนอื่นสามารถอ่านใจได้ง่าย ถ้าเจอคนคิดร้ายจะเป็นอันตราย ทำให้เสียชื่อเสียงแบบไม่ทันตั้งตัว กรรมที่ติดตัว คือกรรมด้านความรักจากอดีตจนปัจจุบัน บางท่านได้คู่ยาก บางท่านได้คู่แล้ว แต่ต้องแอบซ่อน บางท่านได้คู่อายุแตกต่างกันมาก นั่นคือกรรมที่ส่งผลให้ความรักไม่เป็นอย่างที่หวัง เพราะอดีตเคยทำให้ครอบครัวเสียใจ ปัจจุบันมักจะต้องพบเจอกับเรื่องกรรมของความรัก สำหรับการแก้ไขกรรมให้หมั่นทำบุญ ปรับพื้นดวง หมั่นสร้างกุศลด้วยเขื่อน ฝายกั้นน้ำ ของเป็นคู่ สร้างแท้งน้ำ บ่อน้ำ ปล่อยปลา ห้ามเลี้ยงสัตว์ที่ต้องฆ่า และโดนกักขังในทุกกรณี ท่านที่เกิดวันอังคาร สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร เป็นคนจริงใจ ตรงไปตรงมา กล้าคิดกล้าแสดงออก และเป็นคนที่มีจินตนาการกว้างไกล ขยัน เก่ง มีความสามารถ แต่ใจร้อน ถ้าคิดจะทำอะไรแล้วไม่ยอมท้อใจ เอาชนะเก่ง และเป็นคนกตัญญู รักพวกพ้อง รักอิสระ กรรมที่ติดตัวคือ ชอบโดนเอาเปรียบ ทำคุณคนไม่ขึ้น โดนใส่ร้ายแบบไม่ต้องถาม เพราะคนเห็นการแสดงออกในเรื่องวาจา และอารมณ์ร้อน ก็จะเอามาตัดสิน ทั้งๆที่คุณเองเป็นคนตรงและจริงใจ แต่ถ้าไม่พอใจหรือน้อยใจ มักจะไม่อะไรเลย สำหรับการแก้ไขกรรม ควรทำบุญกับพระ กับบิดามารดา เครื่องมือแพทย์ ช่วยเหลือทางด้านการเงินกับคนที่มีบุญคุณ ไม่ตำหนิคนอื่น การแก้ไขเพื่อลดการเกิดปัญหากระทบกระทั่ง ด้วยการบริจาคน้ำ ธูปและสังฆทาน ปลูกต้นขนุนตามวัดอยู่เรื่อยๆ จะทำให้ความมั่นคง เจ้านายเมตตาอุปถัมภ์ เพราะทุกวันนี้เจ้านายห่วงแบบห่างๆ เพราะเขาคิดว่าคุณดูแลตัวเองได้ดีแล้ว ท่านที่เกิดวันพุธ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธ เป็นคนช่างเจรจา ยิ่งถ้ารู้จักเป็นคนคุยเก่งเลยทีเดียว แต่ถ้าไม่รู้จักจะวางฟอร์มก่อน ขี้เบื่อ เป็นคนเก่ง มีความสามารถ ทั้งในเรื่องการตัดสินใจ และเจรจา แต่บางครั้งไม่สบอารมณ์ อาจจะมีบ้างที่อาจจะปึงปังขึ้นมา สำหรับกรรมที่ติดตัวคือ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเกินไป จนคนอยู่ใกล้หลงเสน่ห์จากการพูดเหมือนให้ความหวัง จนเกิดเป็นความรัก กลายเป็นเจ้าชู้โดยไม่รู้ตัว ทำให้คนรอบข้างเสียใจ และบางครั้งพูดขวานผ่าซาก จนคนอื่นเสียใจ ซึ่งบางทีท่านอาจจะไม่ทันตั้งใจ การแก้กรรมควรแก้เกี่ยวกับน้ำดื่ม ทำบุญด้วยไฟฉาย ยารักษาโรค และการให้ทาน ปล่อยนกปล่อยปลา 17 ตัว ถวายช้างม้ากับศาล และอธิษฐานเรื่องบริวารให้อยู่นาน และเปลี่ยนแปลงนิสัย ระวังเรื่องการรับปาก ถ้าทำไม่ได้ให้ปฏิเสธ และหมั่นสร้างกุศล ดวงคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัส มีดวงชะตาดี มีเกียรติ มีคนเคารพนับถือมาก แต่มักมีปัญหาเรื่องคู่ครอง อาภัพคู่ ด้วยเป็นคนชอบการศึกษาเล่าเรียน เจ้าระเบียบ เข้มงวด มีจิตใจเอื้ออาทรต่อคนรอบข้าง รักสงบ ชอบความมั่นคง ยึดถือความถูกต้อง กรรมที่ติดตัวคือ จะปวดหัวข้างเดียวเสมอ เป็นเป็นหายหาย กระดูกแขนมีปัญหา และบางครั้งไม่ค่อยเข้ากับผู้ใหญ่ จะชอบสอนและตำหนิคนอื่นโดยไม่รู้ตัว คบใครเขาก็ไม่จริงใจด้วย ดีต่อหน้าเราเท่านั้น พอลับหลังโดนเมา เนื่องจากมีกรรมเดิม ติดตัวมาที่เคยตำหนิพระเจ้า และผู้ที่ทำบุญ การแก้กรรม ควรทำบุญด้วยไตรจีวรทุกๆ3 เดือน ทำบุญด้วยหนังสือพระที่กำลังศึกษา ทำบุญด้วยปัจจัยเป็นทุนการศึกษาพระและเณรบ่อยๆ ทำบุญกับพระสูงอายุ ครูและญาติผู้ใหญ่ ท่านที่เกิดวันศุกร์ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์มีดวงชะตาดี ลำบากได้ไม่นาน เพราะกรรมดีบุญเก่าหนุนนำ เกิดมาชาตินี้ต้องหมั่นทำบุญให้มาก แล้วบุญกรรมจะดีขึ้นกว่าเดิม เป็นคนใจบุญชอบในเรื่องกุศล แต่ทำบุญคนแล้วมักเกิดคดีความ หรือผิดใจกัน เป็นคนที่ค่อนข้างรักพวก ถ้ารู้ว่าโดนเอาเปรียบมากๆนั้น จะถอย แต่ถ้ายังทนไหวก็ปล่อย กรรมที่ติดตัวคือ ท่านมักจะหาความสุขโดยแท้จริงไม่ได้ มีแต่ฉากหน้าที่แสดงให้คนเห็นเท่านั้น แต่ภายในลึกๆไม่มีความสุขกับชีวิต ทำไมชอบอาสาคนอื่น และทำไมชอบเห็นใจคนอื่น บางท่านแต่งงานบ่อย แต่บางท่านไม่มีคู่เลย ท่านเคยหลอกคู่ตัวเอง และไปแอบกิ๊กคนอื่น ปล่อยคู่ให้เดียวดาย การแก้กรรม ทำบุญกับผู้ใหญ่ ทำบุญด้วยเงินกับคนยากไร้ ทำบุญด้วยอาสนะ หมอนคู่และของเป็นคู่ ท่านที่เกิดวันเสาร์ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์เป็นคนคิดมาก นิ่งๆ ไม่ชอบความวุ่นวาย มีโลกส่วนตัวสูง ตรงไปตรงมา ละเอียดรอบคอบในเรื่องการใช้ชีวิต เป็นคนคิดช้าสมองดี แต่บางครั้งไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคน รักใครรักจริง เกลียดใครเกลียดจริง ตอนเป็นเด็กอาจจะต้องลำบาก ต้องผ่านปัญหามาก่อน จึงค่อยสบาย สำหรับกรรมที่ติดตัวคือ กรรมจากการสูญเสีย คิดมากวิตกกังวล ต้องกำพร้าขาดคนอุปถัมภ์ ต้องทุกข์ใจอยู่บ่อยครั้ง ทำดีก็ไม่เกิดผล สังเกตว่าตอนเด็กนั้นต้องพลัดพรากจากคนที่รัก นี่แหละคือกรรมเดิม เคยทำให้พ่อแม่และคนรัก ทำร้ายจิตใจเขา เอาเปรียบเขา ในปัจจุบันเลยต้องมาเป็นแบบนี้ การแก้ไขกรรม ควรทำบุญด้วยการถวายที่ดินให้วัด ปลูกต้นไม้และซื้อดิน ซื้อปุ๋ยถวายพระ ต้องหมั่นสร้างกุศล และหมั่นฝึกจิตสมาธิ เรื่องดวงชะตาวาสนาบุญกรรม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ทั้งนี้ทั้งนั้น การกระทำของเราทุกๆอย่าง มักเป็นตัวกำหนดชีวิตของเรา ขอเพียงทุกคนทุกท่านมีสติ และใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ